ประวัติศาสตร์ยังเป็นปริศนาที่บางเรื่องเราสามารถพิสูจน์ได้ แต่บางเรื่องเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ เนื่องจากระยะเวลาของความจริงนั้นผ่านมานานแล้ว วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาณาจักรธาราวดี โดยอาณาจักรธาราวดีนะครับผมเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบที่สิบเอ็ดถึงพุทธศตวรรษที่สิบหกตอนปลาย ในดินแดนภาคกลางของไทย โดยอาณาจักรธาราวดีเชื่อว่าเป็นอาณาจักรของชาวมอญโบราณ คำว่าธาราวดีปรากฏในจารึกและบันทึกของพ่อค้าชาวจีน มีลักษณะเด่นคือความรุ่งเรืองทางการค้า และได้รับอิทธิพลจากทางประเทศอินเดียเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธ โดยเฉพาะศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและนิกายมหายานนะครับ โดยอาณาจักรธาราวดีมีความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าและเป็นศูนย์การค้าระหว่างจีนกับอินเดีย อาณาจักรธาราวดีนะครับผมมีความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าและเป็นศูนย์กลางทางการค้าระหว่างจีนกับอินเดียอีกด้วยนะครับผม วัฒนธรรมธาราวดีเริ่มเสื่อมลงในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบหก เมื่อวัฒนธรรมขอมจากกัมพูชาเข้ามาแทนที่ อาณาจักรธาราวดีมีศูนย์กลางที่นักประวัติศาสตร์คาดว่าน่าจะอยู่ตรงบริเวณ ย้ำว่านักประวัติศาสตร์เขาแค่คาดว่าศูนย์กลางของอาณาจักรธาราวดีหรืออาณาจักรแห่งนี้อยู่ที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี ราชบุรี ก็เป็นสิ่งที่นักประวัติศาสตร์คาดว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรธาราวดีครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่นักประวัติศาสตร์เขาคาดเดาและตั้งสมมติฐานสันนิษฐานกันขึ้นมานะครับ ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ก็ต้องรอการพิสูจน์ต่อไป